สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆกลับมาพบกับต้นชวนชมอีกแล้วนะครับ ชวนชมที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นชวนชมสายดอกนะครับ ซึ่งชวนชมนี้ก็จะมีเสน่ห์ตรงที่ เป็นชวนชมดอกดก แล้วก็ดอกก็จะซ้อน อีกทั้งโขดก็ใหญ่และมีความสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสะสมมากนะครับ วันนี้จะมาทำการเปลี่ยนกระถางชวนชมนะครับ ก็จะเป็นสูตรดินนะครับ อันนี้เป็นหน้าดินที่ได้จากโคนต้นใบก้ามปูเลยนะครับ ก็เป็น ใบก้ามปูหมักทับถมกันจนกลายเป็นดินประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เป็นดินที่มีความร่วนซุยมากนะครับ สามารถนำไปปลูกต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยนะครับ จะงอกงามเป็นอย่างดี ส่วนประกอบตัวที่2ก็เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ ก็ควรจะเป็นกาบมะพร้าวสับเล็ก แล้วก็ผ่านการแช่น้ำนะครับ สัก 3-4 คืนนะครับ เพื่อไล่เอาความฝาดออก แล้วก็ บำรุงเพิ่มเติมด้วย ปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ปุ๋ยตัวนี้สามารถ ทดแทนปุ๋ยเร่งดอกได้เลยนะครับ นี่ครับเมื่อผสมดินได้นะครับ ก็มาดูชวนชมต้นนี้นะครับ ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนกระถาง นี่ครับ ลักษณะพุ่มนะครับ จะใหญ่สวยกิ่งเยอะ แต่มาดูที่โคนนะครับ นี่ครับ โขดเขาโตจน เต็มกระถางแล้วนะครับ นี่ครับ โขดจะใหญ่จะสวยมากเลยนะครับสำหรับชวนชมไม้ดอกต้นนี้นะครับ นี่ครับ โขดใหญ่มากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางเพื่อให้โขดเขาได้เจริญเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็เนี่ยครับเปลี่ยนจากกระถาง 6 นิ้วเป็น 8 นิ้วนะครับ ก็ไล่ความใหญ่ของกระถางไปเรื่อยๆนะครับ ตามขนาดของโขดของต้นชวนชมของเรานะครับ ให้พอเหมาะพอดีนะครับ ถ้ากระถางใหญ่มากโขดเล็กก็ไม่สวย แต่ถ้าโขดใหญ่แต่กระถางเล็กอันนี้มันก็ไม่สมดุลกันนะครับ ก็ต้องค่อยๆเพิ่มขนาดของกระถางให้พอดีกับให้สมดุลกับ โขดของ ต้นชวนชมนะครับ นี่ครับ จะทำการดึงออกประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็เอาถือโอกาสนี้ ถอนเอาต้น วัชพืชออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็แซะเอาวัสดุปลูกตัวเก่าๆออกสัก หน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า เพื่อที่จะเราได้เติมดินของเรา ในจำนวนที่ พอเหมาะพอดีนะครับนี่ครับแซะเอาออกสักนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเอาออกเยอะ นี่ครับเอาออกในส่วนที่รากยังไปไม่ถึงนะครับ นี่ครับแล้วก็วางลง บนดินที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้จะเพื่อนๆจะมองเห็นยากหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอียงกระถางให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ครับก็ใช้มือนะครับใช้มือเลยนะครับ ใช้มือเติมดินที่เราผสมนะครับลงไปตามช่องว่างข้างกระถางนะครับนี่ครับสามารถใช้นิ้วกดลงไปได้เลยนะครับอันนี้เราไม่ต้องกลัวว่าดินจะแน่นจนเกินไปนะครับเพราะว่าดินสูตรนี้ยังไงก็เป็นดินร่วนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นดินที่เกิดจากการทับถมของใบก้ามปูนะครับทำให้มีความร่วนซุย เนี่ยครับ ชวนชมก็เป็นไม้ ที่ชอบดินร่วนซุยนะครับแล้วก็ น้ำสามารถไหลผ่านได้ดีนะครับก็คือรดน้ำไปแล้วน้ำไม่ขัง ถ้าน้ำขังเนี่ยจะส่งผลเสียกับระบบรากนะครับจะทำให้รากเน่าแล้วก็ลุกลามจนมาถึงโขดเน่า ก็จะทำให้ต้นชวนชมของเราเสียหายนะครับดังนั้นดินที่นำมาปลูกนะครับก็ควรเป็นดินที่มีความร่วนซุยและก็ น้ำไหลผ่านได้สะดวกนะครับก็คือน้ำไม่ขัง ก็ซึ่งการเปลี่ยนกระถางนะครับถ้าเป็นไม้เล็กแบบนี้นะครับก็ เปลี่ยนอย่างน้อยปีละครั้งนะครับน่าจะพอดี เปลี่ยนกระถางอัพกระถางปีละครั้งจะทำให้โขดใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ดอกก็ดกนะครับเนี่ยครับถือว่า ยิงนกทีเดียวได้2ต่อเลยนะครับสำหรับการปลูกชวนชมไม้ดอกแบบนี้นะครับโขดสวยอีกทั้งดอกก็สวยนะครับนี่ครับเปลี่ยนเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้ ส่วนรากฝอยตัวนี้นะครับเราอาจจะทำการตัดเอาออกเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ โชว์โขดใหญ่ สวยประมาณนี้ รากฝอยนะก็เอาออกได้เลยนะครับ นี่ครับต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนต้นนี้เปลี่ยนไปน่าจะ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับนี่ครับระบบดินยังร่วนซุยดีนะครับกดลงเนี่ยยุบเลย ก็เป็นดินสูตรเดียวกันกับ เมื่อกี้นะครับต้นเมื่อกี้นี่ครับดอกเขาบานเกือบเดือนเลยนะครับชุดนี้ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับดอกบานนานมากเลยนะครับเนื่องจากผมเลี้ยงแบบไม่ให้โดนน้ำฝนนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นชวนชมแก้ไขปัญหานะครับโขดนิ่มและก็ชวนชมไม่ยอมแตกยอดใหม่นะครับนี่ครับใช้ดินสูตรนี้เปลี่ยนเข้าไปนี่ครับประมาณเดือนกว่าๆแตกยอดสวยเลยนะครับอันนี้เป็นชวนชมใบด่างสีแดง นี่ครับ ซึ่งการเปลี่ยนกระถางก็จะดีแบบนี้แหละครับ ก็จะทำให้ดอกดกประมาณนี้ แล้วโขดก็ใหญ่ก็สวย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็พบกันช่วง ค่ำๆหรือช่วง ค่ำๆประมาณ 1-2 ทุ่มทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ